โยม พอไหวอยู่นะ โยมก็ได้เรียนรู้ธรรมะมามากแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาที่จะได้ระลึกนึกถึง แล้วก็เอามาใช้ กับสังขารของตัวเองแล้วล่ะ จำได้ไหมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า กายกระสับกระส่าย แต่อย่าให้ใจกระสับกระส่ายด้วย ตอนนี้ กายเป็นทุกข์นะ แต่ว่า รักษาใจอย่าให้เป็นทุกข์ล่ะ สังขารร่างกาย ตอนนี้เขากำลังจะแตกดับ มันไม่มีอะไรที่ยึดเหนี่ยวได้เลยนะสังขารนี่ล่ะ ให้เรา น้อมใจ นึกถึงสิ่งดีงาม ขอให้เป็นโอกาสที่เราจะได้นึกถึงพระรัตนตรัยได้แล้วตอนนี้ น้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาสถิตไว้ที่ใจ รักษาใจให้ตั้งมั่น เป็นปกติ อย่าแส่สายกระสับกระส่ายไปตามกายล่ะ ถ้าหากว่า ทุกขเวทนามันมากนะ ก็ถือว่า เรามอบกายนี้ เป็นเครื่องสักการะ ถวายพระพุทธเจ้าไป จะไปยึดติดกับมันมากล่ะ โยมก็ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เดินตามพระรัตนตรัย มานานแล้ว ตอนนี้ขอให้มั่นคง เดินไป อย่างไม่หวั่นไหว กับกายสังขารนี้ นึกถึงความดีที่ได้ทำ ขอให้นึกถึงบุญที่ได้บำเพ็ญ น้อมจิตระลึกถึงบุญกุศล ที่ได้สั่งสมมา โยมก็ได้มีโอกาส ทำบุญทำกุศลสร้างความดี มามากแล้ว ไว้ภาคภูมิใจ ในความดีนั้น แล้วขอให้มั่นใจในบุญกุศลด้วยล่ะ มั่นใจว่าบุญนั้น จะพาไปสู่สุคติ จะเป็นเครื่องนำทาง ให้จิตก้าวเดิน อย่างมั่นคง จะเป็นเครื่องส่องสว่าง ให้กับทาง ดำเนินของใจ เพื่อจะไปสู่สิ่งที่ดีงาม อย่าไปกลัวนะข้างหน้าเนี่ย ไม่มีอะไรน่ากลัว อะไรจะเกิดขึ้น ก็อย่าหวั่นไหว เพราะโยมเนี่ยเป็นศิษย์มีครู มีพระพุทธเจ้า เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ โยมก็ได้เดินตาม พระศาสดามานานแล้ว ตอนนี้ขอให้เดินตามต่อไป มั่นใจได้ว่า ถ้ารักษาใจให้เป็นปกติ ระลึกถึงความดี ก็จะได้ไปสู่ภพภูมิใหม่ ที่ดีอย่างแน่นอน มีสติเอาไว้นะ สติตัวเดียวนี่แหละนะที่จะพาโยมไป สู่ทางที่ปลอดภัยได้ สังขารร่างกายตอนนี้นะ มันเหมือนบ้านที่กำลังผุพังเต็มทีแล้ว โยมอย่าไปยึดอย่าไปหวงสังขารร่างกายนี้เลย ต้องเตรียมใจนะพร้อมที่จะทิ้งบ้านหลังนี้ไป อย่าไปจม อย่าไปทุกข์ กับบ้านหลังนี้ ถ้าบ้านนี้พังคลืนมาเมื่อไหร่โยมก็พร้อมที่จะทิ้งได้เลยนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไร ไม่ต้องเสียดาย ข้างหน้านั้น จะเป็น ภพภูมิที่ดีที่ปลอดภัยอย่างแน่นอน ปล่อยวางให้ได้นะโยม ทั้งหมดทั้งหลายที่มี มันไม่เที่ยงเลยสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็น สังขารร่างกาย ทรัพย์สมบัติ หรือแม้แต่ลูกหลานคนรัก เอาไปไม่ได้สักอย่าง เพราะมันไม่ใช่ของเราเลย ถึงเวลาแล้วนะ สังขารนี่เขา กำลังเตือนเราว่าปล่อยวางได้แล้ว ปล่อยวางได้แล้ว เตรียมกระโจนไปข้างหน้าได้เลยนะ จำได้ไหมที่ ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าตกกระไดพลอยกระโจน ถ้าถึงเวลาที่ มันมาถึงก็พร้อมจะกระโจน ไม่มีอะไร ไม่มีการห่วงหน้าพะวงหลังทั้งสิ้น ถ้าหากว่า มีทุกขเวทนาบีบคั้นนะ ก็ให้อยู่กับพุทโธก็ได้นะโยม อยู่กับสติ อยู่กับความรู้สึกตัว หายใจเข้าพุทก็รู้สึก หายใจออกโธก็รู้สึก ให้อยู่กับพุทโธหรืออยู่กับสติ ความรู้สึกตัว อะไรจะเกิด ก็ปล่อยมันไปนะ แค่รู้เฉยๆก็พอ ไม่ยึด ไม่อยาก แล้วก็ไม่ผลักไส ให้ใจเป็นกลางให้ได้ รู้เฉยๆมีสติ อย่ากลัวอะไรทั้งสิ้น มั่นใจ ในความรู้สึกตัวของเรา แล้วโยมก็จะปลอดภัย และไปดีอย่างแน่นอน